ชุดที่หกนะครับ ชุดนี้เราจะแบ่งข้อมูล ตามสเกลการวัดข้อมูล นะ สเกลการวัดข้อมูล ทำไมเราต้องรู้เรื่องนี้ ไอ้เรื่องสุดท้ายเนี่ย อันเนี้ย เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้ว ติ่งสุดท้ายของบทนี้แล้ว ซึ่งมันดู เพราะว่าทั้งทั้งบทมันยากสุดตรงนี้แหละ ทำไมเราต้องรู้ด้วยว่าข้อมูลแต่ละข้อมูลสเกลแบบไหน เพราะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย เทคนิคในการวิเคราะห์ของมันจะใช้กับสเกลข้อมูลที่สเกลแตกต่างกัน บางข้อมูลบางสเกลก็ใช้เทคนิคนี้ไม่ได้ บางสเกลก็ใช้เทคนิคนี้ได้อะไรเงี้ย มันจะเป็นต้องรู้สเกลการวัดข้อมูลก่อน ซึ่งถ้าเราแบ่งข้อมูลตามสเกลการวัดข้อมูลเนี่ย สเกลแรก มันมีทั้งหมดสี่สเกล สเกลแรกเรียกว่าสเกลนามบัญญัติ หรือ nominal scale ชื่อไทยมันจำยากนิดนึง นะลูกรบรบรบกวนจำสักนิดนึง สเกลนามบัญญัติหรือ nominal scale ข้อมูลที่เป็นสเกลนามบัญญัติเนี่ย จะเป็นข้อมูลที่วัดแบบง่ายที่สุด ง่ายที่สุด ทำหน้าที่ แบ่งกลุ่มแบ่งพวก จำแนกข้อมูลออกเป็นกลุ่มๆ ถือว่าแต่ละกลุ่มแต่ละค่าของข้อมูลมีความเท่าเทียมกัน ไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรดีกว่าอะไร ไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่าอะไร แต่ละกลุ่มแต่ละพวก แต่ละค่าของข้อมูลมีความเท่าเทียมกัน เช่น เพศ เพศมีสองค่า ชายกับหญิง ชายก็คือชาย คำว่าชายคือ อ๋อ ก็เนี่ยผู้ชาย อ่ะ อันเนี้ยผู้หญิง ไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรดีกว่าอะไร อะไรมากกว่าอะไร ชายคือชาย หญิงก็คือหญิง รสชาติปกติชอบชาเขียวรสชาติอะไรครับ นี่ชอบรสต้นตำรับ นี่ชอบรสรสหวาน นี่ชอบข้าวญี่ปุ่น นี่ชอบรสน้ำผึ้งมะนาว ค่าทั้งสี่ค่าของข้อมูลชุดเนี้ย แบ่งกลุ่มแบ่งพวกเฉยๆ บอกไม่ได้ว่าอะไรดีกว่า อะไรเหนือกว่า อะไรสูงกว่า อะไรมากกว่า พวกนี้จะเป็นข้อมูลแบบนามบัญญัติ นี่ที่บ้านขับรถอะไรครับ Toyota Honda Ford Chevy สี่ค่าก็คือสี่ชื่อ สี่กลุ่ม สี่พวก ไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่า อะไรเหนือกว่า มีตัวอย่างอะไรอีก เช่น ภูมิลำเนา นี่กรุงเทพ นี่เชียงใหม่ นี่เชียงราย นี่ยโสธร นี่หนองคาย นี่กาญ นี่แม่ฮ่องสอน อันนี้แบ่งกลุ่มแบ่งพวก ไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่า อะไรเหนือกว่า อะไรมาก่อน อะไรมาหลังเนี้ย มันเลี้ยงไม่ได้ แต่ละกลุ่มถือว่ามีค่าเท่าเทียมกัน มาจากภาคไหนกันบ้างครับเนี่ย ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคตะวันออก อย่างเงี้ย คือข้อมูลแบบนามบัญญัติ แบ่งกลุ่มแบ่งพวก นี่พักอาศัยแบบไหน อ๋อ นี่อยู่บ้านเดี่ยว นี่อยู่ทาวน์เฮาส์ นี่อยู่คอนโด นี่อยู่หอพัก แบ่งกลุ่มแบ่งพวก ไม่สามารถถือว่าแต่ละกลุ่ม คือแต่ละค่าของข้อมูล มีความเท่าเทียมกัน แบบนี้เขาเรียกสเกลนามบัญญัติ หรือ nominal scale คำถามถามว่าข้อมูลแบบนามบัญญัติที่ว่าเป็นเชิงคุณภาพหรือเชิงปริมาณ แน่นอนจากตัวอย่างที่เรายกยกตัวอย่างไป มันอยู่ในรูปข้อความทั้งหมด อยู่ในรูปข้อความทั้งหมด และเป็นข้อความมันก็จะบอกมากน้อยไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวมันเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงคุณภาพ นามบัญญัตินะ การจะอธิบายข้อมูลแบบนามนามบัญญัติ เวลาหนูเก็บข้อมูลมา เราจะอธิบายในรูปความถี่ ก็คือจำนวนหรือร้อยละ หรือร้อยละ เช่นหนูถามเขาชายหญิงเนี้ย หนูเก็บข้อมูลพันคนปั๊บ อ๋อ ความถี่คือจำนวนนะ ความถี่คือจำนวน หนูเก็บข้อมูลพันคน อ๋อ ผู้ชายสี่ร้อยคน คิดเป็นร้อยละสี่สิบ ผู้หญิงหกร้อยคน คิดเป็นร้อยละหกสิบ หนูถามเขาว่า เอ่อ มาจากภาคไหนกันบ้าง เก็บข้อมูลพันคน อ๋อ มาจากกรุงเทพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคเหนือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคใต้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคอีสาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย พอเราเก็บข้อมูลพวกนามบัญญัติมา เราจะนำเสนอในรูปความถี่ หรือว่าร้อยละ อ่า เนี่ย ตัวอย่าง ตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ย ถามเขาว่าชอบชาเขียวรสไหน เขาตอบกี่คน กี่คน กี่คน หนูก็มาหาเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอบให้เขา สเกลแรก นามบัญญัติหรือ nominal scale ผ่านไป สเกลที่สองคือสเกลเรียงอันดับ หรือ ordinal ordinal ที่มาจากคำว่า order ที่แปลว่าเรียง เรียงอันดับ รายละเอียดจะมากขึ้นจากสเกลนามบัญญัติ มันมากขึ้นยังไง มันสามารถเปรียบเทียบได้ เปรียบเทียบที่ว่าคือเปรียบเทียบลักษณะสูง ลักษณะต่ำ ระหว่างค่าของของข้อมูลได้ แต่ไม่สามารถบอกได้ว่าต่างกันอยู่มากน้อยขนาดไหน บอกสูงต่ำได้ เรียงจากน้อยไปมาก เรียงจากต่ำไปสูง สูงไปต่ำได้ แต่บอกไม่ได้ว่าค่าแต่ละค่าห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันเท่าไหร่ สาเหตุที่มันบอกไม่ได้ ก็เพราะว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงคุณภาพมันลบกันไม่ได้ มันไม่ใช่ตัวเลข มันลบกันไม่ได้ มันไม่ใช่ตัวเลข มันก็จะบอกระยะห่างคือความสูงต่ำว่าห่างกันเท่าไหร่อย่างเงี้ย ไม่ได้ ตัวอย่างเช่นอาการของโรค มีสี่ค่า ไม่แสดงอาการ ระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง ระยะสุดท้าย ถ้าถ้าหมอบอกว่านี่คุณอยู่ เอ่อ คุณยังไม่ยังไม่แสดงอาการนะ อีกคนนึงบอกว่าคุณระยะสุดท้าย เราจะบอกได้ว่าที่อ่อนสุดคือไม่แสดงอาการ ที่หนักสุดคือระยะสุดท้าย แต่บอกไม่ได้ว่าถ้าคนหนึ่งอยู่อันนี้ไม่แสดงอาการ อีกคนหนึ่งอยู่ระยะสุดท้าย สองคนนี้ห่างกันเท่าไหร่ มันไม่สามารถวัด อาการได้ว่าเฮ้ยสองกลุ่มเนี้ย แรกสุดกับสูงสุดเนี่ยสองกลุ่มเนี้ยอาการห่างกันเท่าไหร่ได้เพราะมันไม่ใช่ตัวเลขที่เราจะมาลบกันได้ นึกออกใช่ไหม มันไม่ใช่ตัวเลขที่เราจะลบกันได้แบบนี้เรียงได้จากอาการเบาสุดไปหาอาการหนักสุดแต่บอกระยะห่างระหว่างค่าไม่ได้ ความถี่ในการใช้บริการสปา ไม่เคยไปเลย น้อยกว่าสองครั้งต่อเดือน สองถึงสี่ ครั้งต่อเดือนมากกว่าสี่ครั้งต่อเดือน แบบนี้สี่กลุ่มสี่พวกแต่เรียงได้ว่าถี่น้อยไปหาถี่มาก คนหนึ่งอยู่ในกลุ่มน้อยกว่าสองครั้งต่อเดือนอีกคนมากกว่าสี่ครั้งต่อเดือนเราไม่สามารถหาได้ว่าสองคนนี้อยู่ห่างกันเท่าไหร่รู้แต่ว่าไอ้คนแรกเนี่ยความถี่ไปน้อยกว่าคนที่สอง แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่าไปน้อยกว่ามันไปน้อยกี่ครั้งเนี่ย ระดับการศึกษาประถมมัธยมปริญญาตรีสูงกว่าปริญญาตรี เรียงจากน้อยไปมากได้จากการศึกษาน้อยไปหาการศึกษาสูงแต่ไม่สามารถบอกความห่างของมันได้เพราะมันไม่สามารถลบกันได้มันเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพที่เป็นข้อความ ระดับความคิดเห็นเห็นด้วยอย่างยิ่งเห็นด้วยเฉยๆไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง คนหนึ่งอยู่ในกลุ่มเห็นด้วย อีกคนหนึ่งอยู่ในกลุ่มไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง เรารู้ว่าสองคนนี้คนหนึ่งเห็นด้วยอีกคนหนึ่งไม่เห็นด้วยเลย มันสามารถเรียงระดับความเห็นได้แต่บอกไม่ได้ว่าไอ้สองคนนี้ ระดับความเห็นต่างกันเท่าไหร่ ระดับความเห็นต่างกันเท่าไหร่ เพราะมันไม่สามารถเอามาลบกันได้เรียงได้แต่ลบไม่ได้นี่คือคอนเซปต์ของข้อมูลแบบเรียงอันดับเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วข้อมูลแบบเรียงอันดับตัวนี้คุณภาพหรือปริมาณคำตอบก็คือคุณภาพ ส่วนใหญ่อยู่ในรูป ข้อความ การอธิบายข้อมูลเรียงอันดับก็จะอยู่ในรูปความถี่ร้อยละเปอร์เซ็นต์แบบนี้ คล้ายๆกับนามบัญญัติคล้ายๆกับข้อมูลแบบนามบัญญัติ เพราะฉะนั้นสรุปนิดนึงชุดนี้เวลาที่เราจะแบ่งข้อมูลตามสเกลการวัดข้อมูลสเกลแรกคือนามบัญญัติสเกลที่สองคือเรียงอันดับ นามบัญญัติกับเรียงอันดับ เหมือนกันตรงที่แบ่งกลุ่มแบ่งพวก พวกใครพวกมันกลุ่มใครกลุ่มมัน ทั้งหมดเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ เวลานำเสนอและอธิบายจะอยู่ในรูปความถี่อยู่ในรูปจำนวนอยู่ในรูปร้อยละเปอร์เซ็นต์ ต่างกันตรงที่นามบัญญัติค่าแต่ละค่าของข้อมูลถือว่าเท่าเทียมกัน แต่เรียงอันดับ มันสามารถเรียงจากสูงไปต่ำน้อยน้อยไปมากได้แต่บอกระยะห่างระหว่างกันไม่ได้